เรื่องต่อมากันบ้างครับคุณผู้ชมในเรื่องของตอนนี้ที่ใครที่กำลังหางานทำอยู่ หรือว่าใครที่กำลังแบบว่าตอนนี้ว่างงาน
อ่ะ
อยากจะมีงานตอนนี้ทางรัฐบาลเขาก็มีเว็บไซต์นะครับถึง 13 เว็บไซต์ด้วยกันครับคุณผู้ช้ม
โอ
ในเรื่องของงานนี้ไม่มีหลอก 13 บริษัทจัดหางานชั้นนำครับเป็นการเปิดโอกาสให้แรงงานเข้าถึงตำแหน่งงานภาคอุตสาหกรรม รวมกว่า 800,000 ตำแหน่งครับอันนี้ฟังไม่ผิดนะ
ค่ะ
800,000 ตำแหน่งเลยนะครับทุกคนครับผ่านเว็บไซต์ไทยมีงานทำครับ
เยอะมากเลยนะ ค่ะ
นายคารมพลพรกลางครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้มีการเปิดเผยว่าครับทางรัฐบาลโดยกระทรวงแรงงาน ร่วมหารือกับ 13 บริษัท จัดหางานชั้นนำสร้างความร่วมมือเพื่อแลกเปลี่ยนเชื่อมโยงข้อมูลด้านการพัฒนาทักษะฝีมือแรงงาน ซึ่งความร่วมมือดังกล่าวนะครับจะก่อให้เกิดการเพิ่มการพัฒนาทักษะแรงงาน ให้ตรงกับความต้องการของตลาด พร้อมทั้งนะครับจะเป็นการเปิดโอกาสให้แก่แรงงานภาคอุตสาหกรรม
อืม
ให้สามารถเข้าถึงตำแหน่งงานทุกภาคอุตสาหกรรม ผ่านการเปิดรับบุคคล
ค่ะ
เข้าสู่ตำแหน่งการจ้างงาน
อืม
ฝึกงานตั้งแต่ทักษะการเริ่มต้นนะครับทักษะสูงรวมไปถึงตำแหน่งผู้บริหารในทุกภาคอุตสาหกรรม
ค่ะ
รวมกว่า 800,000 ตำแหน่งครับโดยจะมารวบรวมกันที่เว็บไซต์ไทยมีงานทำของกรมจัดหางานกระทรวงแรงงานนั่นเองครับ
โอ้เยอะมาก ค่ะสำหรับการรับสมัครในครั้งนี้นะคะสำหรับผู้ที่สนใจอย่างที่บอกไปคุณพัชระบอกไปนะคะสามารถที่จะเข้าไปในเว็บไซต์นะคะไทยมีงานทำนะคะของกรมจัดหางานนะกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงาน แล้วก็เว็บไซต์นะคะ13 บริษัทจัดหางานชั้นนำนะคะซึ่ง 13 บริษัทนี้มีอะไรบ้างนะคะมีบริษัทจัดหางาน jobbkk.com จำกัดนะคะมีบริษัทจัดหางาน jobdb ประเทศไทยจำกัด บริษัทจัดหางาน Job Top กันนะคะ แล้วก็มีบริษัทจัดหางาน Job My Way จำกัด บริษัท Adecco Consulting จำกัด บริษัทจัดหางานนะคะ Personal Kelly นะคะ SR Services นะคะ ประเทศไทยจำกัด บริษัทจัดหางาน Scout Out นะคะจำกัด บริษัทจัดหางาน Manpower Professional นะคะ and Executive จำกัด แล้วก็มีบริษัทจัดหางาน Executive นะคะประเทศไทย บริษัทจัดหางาน Get Link จำกัด มี Good Job นะคะ Professional ประเทศไทยจำกัด แล้วก็มีบริษัทจัดหางาน Keyman จำกัด สุดท้ายนะคะเป็น Job ไทยจำกัดนั่นเองค่ะ 13 บริษัทนี้
บอกเลยว่าเป็นเว็บที่ได้มาตรฐานนะครับ
จัดมาให้แบบ ครบครันแบบแน่น ๆ เลย 13 บริษัทนะคะ
ใช่ครับซึ่งจริงๆอ่ะ13 เว็บเนี้ยเป็นเว็บที่เขาเรียกว่ามีคุ้นชินกันอยู่แล้วนะเพราะว่าผมได้มีโอกาสได้คุยกับเพื่อนผมบางคนเนี่ยบางคนที่เขากำลังหางาน
อืม ยังไงคะเล่าให้ฟังหน่อย
ที่เขากำลังหางานอยู่เขาก็มีการยื่นไปเพราะว่าเขาบอกว่าเว็บทั้ง 13 เว็บเนี้ยครับคุณผู้ชมใช้ง่าย
อ๋อ
สามารถใช้ได้เรียนรู้แป๊บเดียวก็รู้เลยว่าอะไรอยู่ตรงไหนคือมันเป็นเขาออกแบบมาแล้วว่าเว็บไซต์แบบเนี้ยมันใช้ง่ายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็ขอเชิญชวนประชาชนนะครับก็ไปร่วมงานกับ Job Expo Thailand 2025 นะครับซึ่งจะจัดขึ้นในเดือนพฤษภาคม 2568 โดยในครั้งนี้ครับคุณผู้ชมจะมีรูปแบบของการจัดงานที่ตรงใจกับกลุ่มคนรุ่นใหม่นะครับเพิ่มมากยิ่งขึ้น
อืม
แล้วก็มีการปรับตำแหน่งนะครับให้งานเนี่ยให้มีการทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับหลากหลายเข้ากับผู้คนที่มาสมัครรวมถึงนะครับเข้าร่วมงาน
ค่ะ
Mini Job Expo Thailand ใน 11 จังหวัดทั่วภูมิภาคทั่วประเทศอันนี้ก็คือมีการกระจายทั่วประเทศเลยนะครับเพื่อเปิดโอกาสให้กับพี่น้องประชาชนทั่วไปแล้วก็นักศึกษาต่างจังหวัดได้มีโอกาสเข้าถึงตำแหน่งงาน
ค่ะ อืม
โดยมุ่งเน้นนะครับในการเพิ่มการพัฒนา skill แรงงานให้ตรงกับความต้องการของตลาด โดยเฉพาะในเรื่องของทักษะด้านภาษาอันนี้เรื่องสำคัญมากๆ
โอ้สำคัญนะคะ
แล้วก็เทคโนโลยีนะครับเพื่อให้ประชาชนได้ประโยชน์จากการมีงานทำในครั้งนี้อีกด้วย
สำหรับใครที่ตอนนี้คือยังแบบ ยังว่างงานอยู่หรือว่ามีการเล็งๆไว้แล้วว่าวางแผนว่าฉันอยากจะทำงานอื่น
อืม ใช่
สามารถที่จะเข้าไปได้นะคะที่เว็บไซต์ที่เราได้บอกไปไปค้นดูเลยเขามี 800,000 เลยนะ
800,000 ตำแหน่งเลย
800,000 ตำแหน่งเลยก็คือรอที่จะให้ผู้ที่สนใจตอนนี้ไปลองเลือกลองเขาเรียกว่าลองช็อปลองเลือกวางแผนกันไว้ก่อนว่าฉันถนัดสายนี้ฉันอยากไปงานนี้ไปเลือกดูกันก่อนว่ามีงานไหนที่เราชอบหรือว่าถนัดเป็นพิเศษไหม
ครับ ครับ
หรือว่าอยากเป็นการได้ลองเริ่มทำอะไรใหม่ๆก็สามารถที่จะไปดูได้ที่เว็บไซต์นะคะ
เว็บไซต์ไทยมีงานทำนะครับไปเลือกช้อปปิ้งเหมือนเราที่เราสายช้อปปิ้งอยู่แล้วอันนี้ไปเลือกช้อปปิ้งงานก่อน
ไทยมีงานทำ ใช่ค่ะ งานช้อปปิ้งงาน
ว่ามีอะไรบ้างมีอะไรบ้างนะครับ